ยื่นบัตรประชาชนที่จุดลงทะเบียนและสมาชิกจะได้รับคูปองที่ใช้แสดงสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
จากนั้นเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง ยื่นคูปองให้เจ้าหน้าที่ประจำคูหา และเมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณ จึงเดินไปที่เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ สังเกตสัญญาณไฟด้านบน เมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณไฟสีเขียว และเสียงตอบรับอัตโนมัติ
เชิญลงคะแนนค่ะ
จึงเริ่มลงคะแนน สำหรับการลงคะแนน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกกดหมายเลขตามจำนวนที่สหกรณ์ออมทรัพย์กำหนด หรือน้อยกว่าได้ในครั้งเดียว แต่ไม่สามารถกดเกินจำนวนที่กำหนดได้ โดยหมายเลขที่ได้กดเลือกแล้วจะแสดงไฟกระพริบ ผู้ลงคะแนนตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อมั่นใจแล้วให้กดปุ่มยืนยัน
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
หากกดหมายเลขผิดหรือเปลี่ยนใจให้กดปุ่มยกเลิก หมายเลขทั้งหมดที่ได้เลือกไว้แล้วจะถูกยกเลิก ให้กดหมายเลขใหม่อีกครั้ง เมื่อเลือกครบแล้วจึงกดปุ่มยืนยัน ในกรณีไม่ประสงค์จะลงคะแนน ให้กดปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนน แล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ เมื่อกดปุ่มยืนยันแล้ว ถือเป็นการสิ้นสุดการลงคะแนน ท่านไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านควรเตรียมความพร้อมก่อนการลงคะแนนค่ะ